ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ 4 การเริ่มต้นอันราบรื่น คุณกำจัดอสูรระดับต่ำแล้ว คุณได้รับค่าประสบการณ์ 100 point คุณได้รับดวงวิญญาณอสูร1ดวง คุณได้รับค่าประสบการณ์ 100 point คุณได้รับดวงวิญญาณอสูร1ดวง จินอูฆ่าเหล่าอสูรแรงต่ำ ไม่เลือกหน้าเป็นเวลา2ชั่วโมง เขาตรวจสอบจำนวนดวงวิญญาณ จำนวนดวงวิญญาณของอสูรที่สะสมได้ 309/10,000 ทำ quest สำเร็จไป 3% หากสามารถล่าด้วยความเร็วขนาดนี้ได้อย่างต่อเนื่อง เขาคำนวณแล้วว่าอีก2ชั่วโมงเลเวลจะเพิ่มขึ้น ตอนนี้เลเวลอยู่ที่ 61 ต้องใช้ค่าประสบการณ์ของ dungeon rank 4 9 แห่ง จึงจะขยับจากเลเวล 60 ไป 61 ได้ อีกทั้งยังใช้เวลาประมาณ 2 วัน แต่หากใช้เวลาอยู่ที่นี่ 4 ชั่วโมง เขาสามารถเพิ่มเลเวลได้1ครั้งเลยหรือนี่ บ้าไปแล้ว นานแค่ไหนแล้วนะ ที่เขาไม่ได้ล่าอย่างสำราญใจเช่นนี้ นี่เป็นครั้งแรกหลังจากตอนนั้นหรือเปล่านะ เขาจำได้เพียงว่าหลังจากเคยเดินขึ้นลงชั้นใต้ดิน1กับ2ซ้ำไปซ้ำมาในดันเจี้ยนส่วนตัวที่สถานีฮับจอง จนกระทั่งเลเวลไม่เพิ่มขึ้นอีกแล้ว จากนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ทำเช่นนั้นอีกเลย แขกแขก เมื่อใดที่กิจของจินอูส่องสว่างวาบ เมื่อนั้นอสูรแรงต่ำก็จะล้มตายไปทีละตัว คากแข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 กบางครั้งก็ทีละหลายตัว จินอูฆ่าอสูรระดับต่ำได้20ตัวภายในเวลาอันสั้น เจ๋งไปเลยนะเนี่ย ค่าประสบการณ์กับจำนวนดวงวิญญาณเพิ่มขึ้นมาพอกันกับจำนวนอสูรที่เขาล้มได้ แถมยังได้ไอเทมเป็นของแถม จินอูเก็บไอเทมอย่างน่าชื่นตาบาน ถึงยังไงก็ต้องได้เขาอสูรอยู่แล้วสินะ ไอเทมเขาอสูรระดับต่ำ ระดับความหายากไม่มี ประเภทของจิปาถะ เขาขนาดเล็กหนึ่งคู่ที่อยู่บนหัวของอสูรระดับต่ำ เขาของอสูรเป็นวัตถุสำหรับเวทระดับสูงจึงขายได้ในราคาแพง ของจิปาถะอย่างเขาอสูร แม้ขายให้ร้านค้าก็ยังได้เหรียญทอง 200,000 เหรียญ ขนาดคราวก่อน ฟันกรามเซเบรัส1ซี่ยังให้ราคาตั้งซี่ละ 150,000 เหรียญ จะว่าไปพวกมอนสเตอร์ที่ปราสาทอสูรนี้ก็ใจกว้างเหมือนกันแฮะ หลังจากที่จินอูมีประสบการณ์กับประโยชน์ใช้สอยของร้านค้าเมื่อไม่นานมานี้อยู่หลายหน เวลานี้ของจิปาถะในสายตาเขาจึงไม่ใช่ของจิปาถะอีกแล้ว เรียกได้ว่ามันคือเหรียญทองที่ล้วนเป็นประโยชน์กับเขาในวันข้างหน้า ไม่มีอะไรให้ทิ้งเลยแฮะ จินอูขายสิ่งที่ต้องขายและเก็บสิ่งที่ต้องเก็บไว้ในคลัง พร้อมกับพลิกค้นซากศพของพวกอสูรระดับต่ำด้วยความดีใจ ขณะที่เขาทำเช่นนั้น นั่นอะไรนะ เขาเจอไอเทมที่เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก แล้วของที่โผล่จากเครื่องในของอสูรที่ทะลักออกมาก็คือ ไอเทมใบอนุญาตเข้า ระดับความยากไม่มี ประเภทไม่มี ใบอนุญาตให้ขึ้นไปชั้น2ของปราสาทอสูรได้ ใช้ได้ที่วงเวทเคลื่อนย้ายระหว่างชั้นที่1เท่านั้น มันเป็นเอกสารที่เป็นม้วนกลมๆ ใบอนุญาตเข้าหรือ พอคลี่ออกดูเอกสารด้านใน ก็พบว่ามันคือแผนผังกับประโยคสารพัดที่เขาไม่เข้าใจ สุดท้ายแล้วร่องรอยที่พอจะช่วยเขาได้ ก็มีแค่คำอธิบายไอเทมเท่านั้น ไอเทมที่ช่วยให้เราขึ้นจากชั้น1ไปชั้น2หรือว่าจินอูเหลียวมองไปรอบๆ ที่ตรงนี้คือด้านในของปราสาทอสูรก็จริง แต่มันคือด้านในของแทซองทาวเวอร์ หากว่าปราสาทอสูรถูกแบ่งไว้หลายชั้นเหมือนกัน ตรงนี้ย่อมคือชั้นหนึ่ง พอเป็นดันเจียนรูปแบบสมรภูมิ เลยคิดไม่ถึงว่ามันจะแยกเป็นชั้นๆ ถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่ามันอาจจะมี100ชั้น เหมือนกับแทซองทาวเวอร์นะหรือ อาณาเขตของดันเจียนทำเอาจินอูตกตะลึงจนพูดไม่ออก คงไม่ได้มีถึง100จริงๆหรอกละมั้ง วิธีที่จะลองตรวจสอบเรื่องนี้มีอยู่อย่างเดียว คือการค้นหาวงเวท แล้วพื้นที่แถวนี้ที่พอจะมีวงเวทเคลื่อนย้ายระหว่างชั้น จินอูหยุดมองลำแสงไฟที่ทอดยาวขึ้นท้องฟ้า ตรงนั้นแหละ อันที่จริงมันเป็นหมุดหมายที่เขากำหนดไว้แต่แรกแล้ว ทว่าเขามัวยุ่งวุ่นวายกับการล่าพวกอสูรระดับต่ำ เสียจนอยู่คนละฝั่งกับที่หมายโดยไม่ทันรู้ตัว ไปเลยดีไหม เขาคิดว่าถึงเวลาที่ต้องไปแล้ว ประจวบเหมาะกับที่เขาล้มเหล่าอสูรระดับต่ำแถวนี้ไปหมดแล้วพอดี จินอูฉีกยิ้มเห็นฟัน ระดมพล เหล่าทหารเงาที่ถูกสกิลบันทึกเงา ปิดผนึกไว้ ไม่ต้องการคำสั่งพิเศษอื่นใด ต่างจากเมื่อคราวที่เขาใช้สกิลสกัดเงา ขอเพียงใช้ความตั้งใจแน่วแน่เรียกหาพวกมันก็พอ วาร์ปทหารสัตว์ประหลาดเงาตัวใหญ่ยักษ์ที่ก่อร่างจากการสกัดเงาของจ่าฝูงอย่างหมีน้ำแข็งปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าจินอู กอดสัตว์ประหลาดหมียืนด้วยเท้าสองข้างมันตัวใหญ่เท่าบ้านแต่สำหรับจินอูแล้วมันไม่ต่างอะไรกับลูกสุนัขเชื่องๆเลยย่อตัวกอดเมื่อทหารสัตว์ประหลาดเงาหมอบลงอย่างสงบเสงี่ยมจินอูก็รีบปีนขึ้นไปบนตัวมันทันทียี่ห้าพอเขาใช้เท้าแตะเข้าที่สีข้างทหารสัตว์ประหลาดก็เริ่มวิ่งด้วยความเร็วอันน่าหวาดกลัวไปทางลำแสงไฟตึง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 ด้วยเรือนร่างอันใหญ่มโหฬารบวกกับความว่องไวจึงช่วยย่นระยะทางระหว่างที่หมายไปได้อย่างรวดเร็วแม้ว่าจะมีผู้ขัดขวางโผล่ออกมาบ้างก็ตามกีกิกิคิคิทหารสัตว์ประหลาดลงมือหวดไวปานสายฟ้าแลบไปหนึ่งครั้งทำเอาสถานการณ์ยุติลงทันทีทันใดโอ้โหจินอูมีสีหน้าพึงพอใจก็แค่อยากลองขี่เล่นๆแต่ไม่ธรรมดาเลยแฮะเขาคิดว่าจะต้องใช้งานมันบ่อยๆแถมยังตั้งชื่อให้มันโดยทันทีต่อไปนี้ชื่อของแกคือแทงโค ทหารสัตว์ประหลาดไม่ใช่สิแทงชูคอพลางส่งเสียงร้องยาวนานนี่มันจะบอกว่าถูกใจหรือว่าไม่ถูกใจกันนะด้วยความที่ลูกคอของมันดีเหลือเกินสุดท้ายจินอูจึงไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไรระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ขยับเข้าใกล้ลำแสงไฟมากขึ้นเรื่อยๆเก่งมากจินอูลงไปยืนที่พื้นแล้วลูบแท้งหนึ่งครั้งก่อนจะเก็บมันเข้าไปอยู่ในเงาอีกหนเขาหันหลังทันใดนั้นเสียงระบบอันคุ้นหูก็ดังขึ้นกิ้งคุณพบวงเวทเคลื่อนย้ายระหว่างชั้นแล้ววงเวทรูปทรงกลมถูกสลักพื้นที่แสงที่ยิงออกจากวงเวทนั้นแตะไปถึงขอบฟ้าจินอูก้าวเท้าเข้าไปข้างในนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นจินอูเอียงคออย่างสงสัยแล้วเดินเข้าไปอีก 2-3 ก้าวจนได้ยืนอยู่ตรงกลางวงกลมตอนนั้นเองที่ข้อความลอยขึ้นไม่มีชั้นที่ถูกเปิดคุณต้องการเคลื่อนที่ไปยังชั้นใดมันมีกี่ชั้นกันล่ะไม่มีคำตอบกลับมาถ้าอยากรู้ว่ามันสิ้นสุดตรงชั้นไหนก็ต้องขึ้นไปดูเองสินะจินอูตึกตองอยู่ชั่วครู่เขายังขาดค่าประสบการณ์อีกไม่มากนักเขาควรจะเพิ่มเลเวลก่อนขึ้นไปชั้นอื่นหรือจะขึ้นไปก่อนแล้วค่อยเพิ่มเลเวลดีล่ะที่นี่ไม่เหมือน dungeon ส่วนตัวอื่นตรงที่ monster จะไม่เกิดใหม่ถ้าหยุดพักอยู่ที่เดียวต่อไปเรื่อยๆก็ไม่ได้อะไรนะสินอกจากนี้ระบบยังแจ้งว่าอาคารชั้นบนมีอสูรที่มีดวงดาวหลายดวงอีกด้วยแล้วเขาก็ได้ข้อสรุปว่าการขึ้นไปชั้นบนโดยเร็วที่สุดนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าไม่ว่ากับเรื่องค่าประสบการณ์หรือเรื่อง quest ก็ตามดีละขึ้นไปชั้นบนเลยแล้วกันจินอูเอ่ยขึ้นชั้นสองคุณต้องใช้ใบอนุญาตเข้า จินอูหยิบกระดาษม้วนที่เก็บไว้ในคลังออกมาตามคำสั่ง เมื่อเขาหยิบกระดาษม้วนออกมา แสงก็หายวับไปทันใด ปราสาทอสูรชั้นสองเปิดแล้ว คุณกำลังขึ้นไปชั้นสอง วู้ ลำแสงเจิดจ้าเริ่มพุ่งขึ้นจากวงเวท พร้อมกันนั้น จินอูก็เข้าใจอย่างแจ่มชัด อ๋อ เจ้านี่มันคือลิฟต์ดีๆนี่เอง ชั่วขณะที่จินอูได้เข้าใจสถานที่แท้จริงของลำแสง เขาก็ถูกส่งขึ้นชั้นสองพร้อมกับลำแสงอันเจิดจรัสนั้น ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ แล้วก็ชั้น 27 นี่คือผลลัพธ์ภายในเวลา2 วัน เขาบอกจินอาไว้ว่าจะออกไปเที่ยวประมาณ1 สัปดาห์ ยังเหลืออีก5 วัน เมื่อคำนึงว่าเขาบุกได้ไวมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คิดว่าภายในเวลา5 วัน ตนอาจขึ้นไปถึงชั้น100 ซึ่งคาดเดาไว้ว่าเป็นชั้นสูงสุดได้ จินอูหันมองโดยรอบทันทีทันใด เมืองนี้กลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรมไปเสียแล้ว ตอนนี้เลยไม่รู้แล้วว่าที่นี่สร้างขึ้นโดยใช้ที่ไหนเป็นฐาน เขาได้เจอเมืองที่แตกต่างกันทุกชั้น ทว่ายิ่งเขาได้ขึ้นไปชั้นสูงมากเพียงใด ความผุพังเสื่อมสลายก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ฉะนั้นชั้น 27 ที่เขาอยู่ณตอนนี้จึงแทบมองไม่ออกว่ามันมีลักษณะเป็นเมือง ถ้าใจกลางเมืองถูกทิ้งระเบิดแบบปูพรม มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ไหมนะ จินอูส่ายศีรษะหมายสลัดความนึกคิดทิ้งไป นี่ไม่ใช่เวลาจะมาคิดอย่างนี้เสียหน่อย พอได้ดูนาฬิกาข้อมือ ก็พบว่าเป็นเวลา 23 นาฬิกาแล้ว ที่นี่ไม่มีกลางวันหรือกลางคืน เขาจึงต้องยึดตารางเวลาไปตามนาฬิกา ถ้าเป็นเวลา 5 ทุ่ม ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องหลับตาพักผ่อนสักหน่อย เพื่อที่พรุ่งนี้จะได้มีแรงบุกดันเจียนได้อีกหน แต่ก่อนหน้านั้นลองดูผลงานสักหน่อยดีไหม จินอูเพ่งมองอัตราการดำเนินงาน quest จำนวนดวงวิญญาณของอสูรที่สะสมได้ 2,116 2,116 ดวง จินอูเก็บวิญญาณอสูรได้วันละประมาณ 1,000 ดวง เขาล้มมันได้เยอะมากภายในเวลา2 วัน แม้ต้องอาศัยเวลาอีกระยะหนึ่งกว่าจะล้มได้ถึง 10,000 ตัว แต่เขาก็ฝากความหวังไว้กับเหล่าอสูรที่ระบบบอกว่ามีวิญญาณหลายดวง ภารกิจเร่งด่วนคือต้องขึ้นไปชั้นบนสินะ ต่อไปก็เรื่องเวลา หือ ดวงตาของจินโอเบิกกว้าง เลเวล 67 เลเวลเขาเพิ่มขึ้นจนถึง 67 อย่างฉับพลัน พอล้มอสูรระดับต่ำที่มีค่าประสบการณ์ตัวละ100 point แล้วได้ล้มอสูรระดับกลางที่ให้ค่าประสบการณ์300 point เลเวลที่เพิ่มขึ้นจึงรวดเร็วเหมือนก้าวกระโดด เลเวลเพิ่มเร็วดีจริง มอนสเตอร์ที่มีอยู่เกลื่อนกลาด ค่าประสบการณ์อันมากมายก่ายกอง และระดับความยากที่สมเหตุสมผล ปราสาทอสูรคือสถานที่ซึ่งเหมาะจะเพิ่มเลเวลอย่างที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่เพิ่มขึ้นไม่ได้มีเพียงเลเวลเท่านั้น แต่จินอูยังได้เพิ่มความชำนาญในการใช้ skill ทุกครั้งอีกด้วย กระทั่งตอนนี้มือสังหารอัศวินก็ยังลอยคว้างกลางอากาศเหมือนฝ่ามือของจินอู skill หัตถาของพิภพคือพลังที่มีอิทธิพลทางกายภาพทั้งที่ไม่ได้ใช้มือสัมผัส เขาได้ฝึกฝนเพิ่มทักษะความชำนาญของ skill แม้ยังนั่งอยู่เฉยๆแบบนี้ก็ตาม เพราะถึงยังไงหัตถาของพิภพก็ไม่ต้องใช้มานา แม้เหน็ดเหนื่อยเพราะต้องเพ่งสมาธิกับ skill ตลอดเวลา แต่หากเทียบกับประโยชน์ของ skill แล้ว นับว่าช่างคุ้มค่า แล้วเขาก็บังเอิญได้รับข่าวดี เลเวลของ skill หัตถาของพิภพเพิ่มขึ้นแล้ว เจ๋ง จินอูยิ้มกว้างขนาดพิงหลังกับกำแพง เขารู้สึกสบายใจมากขึ้น ทุกคราวที่สัมผัสได้ว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เปลือกตาของเขาค่อยๆปิดลง ถ้าทำได้ประมาณนี้คงจะเอาใบอนุญาตเป็นหัวหน้ากิลด์เหมือนคนอื่นเขาได้ละมั้ง ยูจินโฮกำลังไปได้สวยอยู่หรือเปล่านะ อาจเพราะเขาเคลื่อนไหวเพียงลำพังเป็นเวลานาน ชั่วขนาดนั้นจึงนึกถึงใบหน้าของยูจินโฮผู้เคยตามประกบติดหลังตลอดเวลาขึ้นมา ลูกชายคนโตผู้ทำธุรกิจประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว กับลูกชายคนรอง ผู้มีคุณสมบัติเป็น guild master แต่ยังเป็นนักศึกษา ไม่ใช่การเผชิญหน้าที่ง่ายดายเลย เข้มแข็งเข้าไว้นะ ยูจินโฮ จินอู ส่งแรงเชียร์ยูจินโฮอยู่ในใจ ขนาดค่อยๆจมดิ่งสู่ห้วงนิทรา ยูจินโฮเดินเข้าไปในภัตตาคารอาหารเกาหลีดั้งเดิมชั้นดีด้วยสีหน้าเด็ดเดี่ยว เขาเลือกที่นี่ด้วยคำนึงถึงความชอบของพ่อ ท่านประธานล่ะ ท่านมารอแล้วครับ ยูจินโฮกลืนน้ำลายเอือก เชิญทางนี้ครับ เขาเดินไปตามที่พนักงานแจ้ง แล้วเข้าไปในห้องที่ยูมยองฮันผู้เป็นพ่อรออยู่ กืด ทันทีที่ประตูสไลด์เลื่อนออก เผยให้เห็นหน้าพ่อ ความวิตกกังวลก็เพิ่มทบทวีคูณ เขารู้สึกอ่อนแอลงในชั่วขณะ แต่ก็แข็งใจเดินไปนั่งฝั่งตรงข้ามกับพ่อ มีธุระอะไรหรือถึงได้นัดมาก่อน คุณพ่อก่อนจะเข้าเรื่อง ผมอยากให้พ่อดูนี่ก่อนครับ นี่หรือมันคือใบอนุญาตเป็น guild master ของผมกับบันทึกการลง raid ช่วงที่ผ่านมาครับ ใบอนุญาต guild master แกน่ะหรือ ทันทีที่ยูมยองฮันมองด้วยแววตาเหนือความคาดหมาย ยูจินโฮก็ผงกศีรษะด้วยใบหน้าดีใจ ครับพ่อ ยูมยองฮันไล่อ่านเอกสารที่ยูจินโฮยื่นให้ โดยไม่พูดอะไร ดวงตาของเขาค่อยๆมีแสงแวบวับ ระหว่างที่พ่อไม่พูดไม่จา ยูจินโฮหัวใจเต้นรัว เสียจนแทบหายใจเป็นปกติไม่ได้ แล้วยูมยองฮันวางเอกสารลงบนโต๊ะอย่างแนบช้าพลางเอ่ยต่อ แกอยากลองดูแลกิลยูจินน่ะหรือ ใช่แล้วครับ ตอนนั้นยูมยองฮันมีสีหน้าตกใจและกังวลใจพร้อมกัน นี่คุณพ่อถึงกับต้องคิดหนักว่าจะยกกิวให้เราหรือพี่เลยเนี่ยนะ ยูจินโฮซาบซึ้งใจ สำหรับเขาแม้พ่อทำเพียงเท่านี้ก็ถือว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีมากแล้ว หากเป็นเมื่อก่อนทำได้เท่านี้เขาอาจจะพึงพอใจแล้วก็ว่าได้ แต่ณจุดนี้เขาไม่ได้คิดจะถอยแม้แต่ก้าวเดียว คุณพ่อเองก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วว่า การมอบอำนาจทั้งหมดให้คนนอกเป็น guild master มันเสี่ยงมากเกินไป แล้วก็พอก่อน ยูมยองฮันชูมือ ยูจินโฮหยุดพูดในเวลาเดียวกัน คำว่าพอก่อนของพ่อคือคำสั่งเด็ดขาดที่ทุกคนในบ้านยูจินโฮไม่อาจฝ่าฝืนได้ ฉันมีคนที่อยากแนะนำให้แกรู้จัก เหอ ยูจินโฮเบิกตากว้าง เขาเป็นฝ่ายติดต่อนัดหมายพ่อในวันนี้ก่อน ทว่าจู่ๆพ่อกลับมีคนที่อยากแนะนำเสียนี่ ใครกันนะ ตอนที่ความสงสัยของยูจินโฮก่อตัวเพิ่มขึ้น ประตูด้านหน้าซึ่งไม่ใช่บานเดียวกับที่ยูจินโฮเข้ามาก็เปิดออก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ